มาจ้ามานี่ทุกคนมามามากินส้มตำกับยายบล ส้มตำขนมจีนส้มตำผักสายบัว ตำใส่แครอทน้ำเด้ทุกคน มาเด้อพี่โอ้แต่จะแซ่บบ่พี่น้องมามามากินแล้วสิไปตลาดแต่ว่าฟ้ามืดฟ้ามัว ดักสิตกบ่ตกฝนก็ได้ฮ้อนเอาเต้าตุนเป็นฮิตโตกกันเยอะเลยพะนะ คนเป็นฮิตโตกพะนะพี่น้องพากันเว้ากันอยู่เนี่ยอืม ตายสิตายสิยังละเด้อบ่านี่แต่ละคน
เอ้ยสายน้ำมันเขาสี่มึงแล้ว
เออพุ่นน่ะย่อยต่อสู้อยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ ครับกระเบื้องแน่
เอาเข้าไปอะไรอะไร
ว้าย
บ้าน
เอา กล้องกระดิ่นอยู่นอดรอดอยู่บ่นี่เอาไปพิงกับโต๊ะ
ทิ้งอยู่ไง
มาเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วสิไปธุระธุลังต่อเด้อบ่นี่ อาหารอีสาน อยากหยังก็เฮ็ดกินเอาโลดบ่นี่ อืม บ่ทันได้เด็ดอัน
เอาแม่บ่แคบหมูอ่ะ
เออมาให้นะ ไม่ได้เด็ดยอดจิเล็ก ตาเด็ดยอด
ได้ว่าไฟดับ
บอกตาเด็ดยอดจิเล็กต้มมาให้นะ เกียงบอลบานก็ได้กินแล้ว มันสว่างแซ่บแซ่บ อืม ถ้านั่งกินเขานะ
ได้ว่าไฟดับที่เพิ่น
จะหากิน
แบตก็เข้าอยู่
บอแล้วเขาสิบอกว่ากูไปดับมันกูดับพัดลมนั่นล่ะ
มันหัวกะมาตีมันแมนมันก็นอนเล่นอยู่พุ่นนี่ล่ะ บอกว่ามันนอนเล่นพัดลมมันเล่นเล่นไหนโทรศัพท์อยู่ฟังพุ่นนี่ล่ะ ก็สิดับจ้าพัดลมในห้องกูยังดับ
เอาอยู่ห้องนี่ติดเมิดแบตกับซ่านเมิดเด้ อะไร
โอ้โห
นี่ มันไม่เข้ากล้องเลย
อุ้ยเอวเวสตู
อืมจังไม่มี
โอ้คุณก็เห็น
ถุงละยี่สิบเด็ บักม่วง
ห้าบาท
ฮะ
โอ้ยสิถามว่าแซ่บบ่
มื้อนี้ตามมาเอง
ว่าผิดบ่
ตามมาแบบรสชาติจากของกิน
ไม่ได้ซื้อครับ
แล้วมาไฟดับ
เป็นมาเต็มสาย ระดับตัวมัน
ยาย ลูกเจ้าหารถ ดี บังเอิญหัดรถแต่
ว่าหาเลยมันขับเป็นแล้ว
เนี่ยเหม็นเยอะ หนูตายอยู่ใต้รางนี่ ไปไปกินขยะไปไปกินขยะไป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 
เอามาเดี๋ยวเปาเขาไปกินข้าวเปา หืม
แม่ว่าแล้วมันกินเขามันไปส่งของบ้านหมูเขาเซเว่น
พามแปลงพามันเห็ดทั้งสันแล้วมันยาม
ยายา
หาได้ก็สิยังเด้อเงิน
มันบอก
ใจหลายหลาย
ว่าไปพอกัน
เอาไว้เถอะ ไว้ไหนไป
ไปเฝ้า
อืมนี่มันยืนกินอยู่นะ
ปกติหนูไปป้ายสองแปดนาที
รถมึงอยู่พี่
น้ำก็
มันยานมันเป็นหีโต
ฉันเป็นมีโสหากินน้ำยังไว้วะ
งัวได้ปล่อยบ่หรือหือลามเฮือน
หัวปล่อยค่ะ
ฮะ นั่นเห็นบ่ฟ้าห้องเห็นบ่
ฟ้าไปงานอย่าฟ้าพาลงเจ้าของ
เห็นบ่ฟ้าห้องแล้ว
มันได้เนื้อแหละ
ฝนตกเขาบ่ให้ไปอยู่กลางพงเด้
มันเรื่องว่าเขาอยู่ครบปี
อีบิ๊ก เขาบ่ให้ไปอยู่น้ำกลางทงน้ำเงินน้ำกล้วยได้เห็นบ่มันพางัวพากล้วยเขาตายเที่ยวตายอยู่
อุ้ยเมื่อวานแหมหนู
เขาต้องเตรียมตัวให้ดี
เมื่อวาน เมื่อวานหนูไปไล่งัวนี่ล่ะ
จะไปอยู่น้ำงัวยามฝนตกจะไปอยู่น้ำงัวน้ำกล้วย
หนูคิดว่าหนูยางน้ำงัวบัดนี้ฟ้าผ่าลงมา บัดงัวบ่เป็นหยังบัดหนูน่ะนอนเอดเลดลงไปเลย งัวยางไปเสยเลยแหม
เนาะ บอกพี่น่ะหลานมันหนาคือคือนั่นน่ะ มาทอดนี่
บังกล่องได้
รักเรา
โอ้ยายไปเคยวะ
เอี่ยง
เดี๋ยวมันก็มาทางนี้
บ้านในห้องก็ไม่
เบิ่งสิเบิ่ง
ออกมา
ฝนฟ้าอากาศไปเบิ่ง
นี่แหละ นี่ว่าละที
มันฮิตตก ล่มลงเลย
มันเป็นหีโตกลมอยู่นี่ของงามมัน
ลูกค้าก็มาอยู่
มีฟังไปส่งยายแหล่ขึ้นไป
ไปดูแกที่ไปกูไม่กล้าเข้าไปถ้าว่ากูไปขโมยของอีก
ไปไปเรียกดูขึ้นไป เผื่อเป็นอะไรจะได้เรียกงบมือ
เมื่อนี้สามสิบอันสามสิบห้า
เอาตังค์มา
สามสิบห้าองศา มีฝนกี่เปอร์เซ็นต์
สีเขียวนะ
เป็นไรไม่เขียว
ยีบางอันนี่เป็นน้องเต็มหลังเลย
ยื้ย
ดูดิ
ที่นอนมันสกปรก
โอ้ไปเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เขาเพิ่งฝนจากไหนเองเบิ่งว่าเป็น
กินน้ำเย็น
นี่เมื่อคืนนี้ไอจนว่าเมื่อคืนไอจนได้พ่นยาได้ยากิน
ใส่ใส่อันเดียว ไปใส่น้ำพอก้อนเดียวไม่
นั่นยังมีเวลา
บอกให้ไปใส่นะเอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็งไปใส่ ใส่กระติกน้ำไว้ออบ
ไปหาแก้วแรกออก
บุ๋มอย่าให้ลูกมาจกแบบนี้เอาไปใส่กระติกน้ำไว้เพราะมันเย็นเย็นน้อยๆก็พอบ่ต้องเอาขนาดนี้เปล่า
ใส่แล้วมิกมันใส่ให้แล้ว
มื้อนี้ก็ซื้อยาแก้มาให้มื้อคืนแต่พ่น
ไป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 ตักกินไปไป
ไม่ต้องกินเย็นจัดไม่ต้องกินเย็นจัดเลย
ไปตักกินเอาไปเลยไปตักเลยเอาน้ำแข็งไปใส่ไว้
กินเย็นน้อยๆก็พอไม่ต้องกินเย็นจัดขนาดนั้น เห็นบ่ยามเมื่อคืนน่ะเห็นบ่ นี่วันนี้ยายก็ซื้อยามาน่ะเห็นไหมน่ะยาแก้ไออ่ะ
ไปไปกินน้ำไปไปไปหิวก็ไปกิน
ไม่ยังล่ะนี่
บ่ให้กินเย็นจัดเข้าใจบ่คันบอกละห้องให้แบบนี้แหละ
น้ำตาแม่สู
พระเอกก็เลย
เสาให้ เสาให้
มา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 
ไปไปตักไปนานี้ไป
ไม่อยากละวะว่า
มา
ตักไป
สบาย
มามามา
พาไปกิน
มาอย่าไปตังให้มามามา
ไปไปไปตักให้นั่งไม่ต้องมุดเข้าไปมันจะทับต้นมะละไอ้นั่น เบียร์แดงหน่อย มึงก็ไปนอนเว้นแบบเถอะย้ายมากูก็เห็นมึงนอนเว้นอยู่
ไปมาไปไปนอนไป
มันนอนเว้นอยู่เด้อ
เออให้มันขาดอีกสัก
เออลมมาแล้วสู่ลมมาแล้ว
กูบอกว่าเรียกส่งไปใส่มึงก็ไม่เรียกส่งไปใส่
เบื้องเดียวขานี่ขาสั่นมาทางนี่ขายาวกับเบื้องเนาะ
ไปเรียกส่งไปใส่
เฉยเฉย
เนาะ
แล้วก็ตัดแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนั้นคือนะ
มันเบื่อได้กินมันเราบ่พากันสนใจยายบนตำหุ้งโคกบักง่ายบนเด้อขาดนึงอยู่
ยาวขาลงยาวขาลง
ขาดนึงอยู่คุณพี่น้อง
นะของนึงสั่นนะ
ไปวางเป็นบาท
เหมือนว่าเป็นตาหรอกใส่
นี่แหละเป็นมันเป็นอ่ะเป็น
ไปเก็บบ่เห็ดไปเก็บเห็ด
แล้วก็ใส่ตะไคร้เนาะ
ไปเก็บเห็ด
มีกันนะ
เขาไปแล้วถุงถุงถุง
มึงบ่กินข้าวกันเหรอ
เนาะ
มันมาหอมันก็กินอะไรเขา
เจ้
เนี่ย
เมียทานกับมะเมียทานกับมะตักน้ำหวานไปกินแล้ว
หิวหนัก หิวหนักเลยเจ้
มากินข้าวแล้วกับมันกินแล้วมันก็กินน้ำแข็งใส
อยู่ไหม
อยู่ปะ อยู่
เมื่อเช้าก็กินอยู่กับแกงนางหวานกับเบิดหลายอยู่ได้ล่ะ แล้วมันสั่นมาสั่นยังไงยังไง ก็คือบ่ส่งหิวได้เฟิ่นแต่ว่ามันสั่นยังเงียบๆจังอะ
อันเดบัวแดง
บัวแดงนี่ไปหา
ไปบ่
ว่าต่ำเนาะ
ไม่สาวไปกว่าเอา
มือนี้มืออื่นพ่อแม่มืออื่นเก็บเห็ดพอดี
ไม่ใช่
มืออื่นย้ำเสาขามูนเอา
ไม่ใช่ หื
ต้องลุยน้ำไปด้วยนะ
แม่ลุยน้ำไปเด้
มืออื่น
สิไปยังไงมื้ออื่นจะได้เฮ็ดน้ำพริกกันดิ
หนูอยู่ว่าโทรศัพท์ไปดอก
น้ำพริกบ่แล้วจะได้ไปเก็บน้ำเขาบ่
วา วาสนาก็เลยบ่ได้กินเห็ดเจ้า
เฮ็ดหยัง
เห็ดพึ่งขมแม่ มืออื่นพอดีเด้
ได้ไปเก็บมาแล้ว
เอา ใครสิไป มันขามูนแม่บ้านเฮาเขาหยากอยู่นี่
เอ๊ะผมไปบ้านเขานั่น
เออบักหนิงกับบ้าน
อืมไม่ไปดอก
ถ้าเขาไปเองหันตัว
บอกว่าไปบ้านซอยเขาตัว ไปเอาอัน ไปเอาอันกระเทียมเอาหัวมาปอก โยนไปหยังที่มันนางฝอยเฮ็ดหยังมันคำมันมืด กินข้าวแล้วกูสิแล่นออกไป
เออไปได้จะก็ไปโลดพอสิเฮ็ดให้คือเก่าหั่นล่ะ
ตลาดพุ่นเด้เนี่ย มื้ออื่นก็จะได้เฮ็ดตัว บัดนี้อัน
ต้องว่า
บัดนี้เครื่องตัดหญ้าได้เฮ็ดจังไดสิบ่ไปซ่อมติ
มึงเน่งมันน้ำสิเอาไปถิ่มไว้บ้านพ่อใหญ่โต
ปั๊มน้ำมันน่ะ
อืม ที่แรกมันว่าสิบอกแมวเขาไปเอาของพอมันเพราะว่าพอมันมีสองเคียง แล้วแล้วมันสิเอาเครื่องนี้ไปซ้อมมืออื่นมันก็สิเอาไส้เอาหญ้าไปน้ำเอาเคียงไปคืนพอมันมาประมาณนี้นะ
คือบ่ไปคือบ่ไป
บ่แม่นตอนสิบอกแม่เขาไปเอาน่ะนะ
พูดกันเลยพูดเลยครับ
บ่แม่นบ่แม่นก็เลยมันก็เลยว่าโอ๊ยพอกระเทือนบัดพอวางสายบ่พอสิบนาทีแม่ก็มาเนี่ย
อย่าไปจ้าน้ำหมอ เบิดโรงพยาบาลมีหมอสองคน
มันเห็นก็ได้กินข้าวโพดเนี่ย แม่มันอาฆาตแค้นเจ้าแม่
เฮ็ดหน้าตาดิ
เออมันเห็นหน้าใส่พร้อมแม่ยังไง เห็นว่า เห็นเห็นอันอันนี้อย่างว่าแค่รอดพร้อมทาแค่เจ้าพร้อมไม่ได้เสียแม่
กินเป็นเนาะเด็กหลายสมีแม่ยา
ไปเอาของเอง
มันคือหอดยายเห็นยายมาผลแลนกอดมัน
เนาะว่าเดี๋ยว
เขียวโทษอยู่ก่อนเมื่อไหร่จะมาจะได้กินขนมตาว่าเดี๋ยวยายมึงค่อยมามึงค่อยกินนะนะ
เออ เออ
เดี๋ยวยายอีว่านะนี่มาของเงินแม่มึงยัง
เออ เออ
เดี๋ยวยายมึงก็มาแล้วมึงจะได้กินขนม เมื่อไหร่จะมาเนี่ยแม่
เอาของเหรอ
ออกมาจากโคราชแล้วโอ้ย
หน้าบ้านนี่
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เรียกหน้าบ้านนี่นะ
อยู่หน้าบ้านหมองครัวไปเอามา มันก็เสียเสียเนาะมือนั่น
อืม
มันมายืมโลดไปเนี่ยนะที่เขาบอกให้ฟังน่ะที่ว่าเจ้าว่าน ซุ้มนี่มันมาเอ็นอย่างน่ะนะตะเจ้าน่ะหนูวานมายืมรถไปธนาคารหนูวาจั่งซี้บัดที่นี่หนูก็เลยหนูหนูก็เลยบอกว่ามึงบ่อยากไปดูนะมึงบอกเขาเอ็ดแอปเลยก็เลยวาจั่งซี้
เฮ็ดเองก็ได้นี่หลายเฮ็ดอยู่ธนาคารนี่
มันเคยเอ็ดแอปอยู่แต่ว่ามันเปลี่ยนเบอร์หนูก็หนูก็เลยบอกมันว่า
เขาเออก็ไปบอกเขา
มึงไปบอกเขาเปลี่ยนเบอร์เด้อยังไงพวกมันกลับมา
โอ้
หนูเลยถามว่ามึงมึงบอกเขาบ่ล่ะบ่เขา
ย
กูเลือกตนกูให้มันร้อยหนึ่งต้นน่ะ
เฮ็ดให้
เออ
มันน่ะบ่เขาเฮ็ดให้ห้าสิบบาทนึงมันน่ะ
เออ
มันมีเงิน
ก็มันเลี้ยงงัวเขาเขาบ่ให้เงินแหมเขาให้งัวแหม
ว่ามีเงินสองร้อยสองร้อยอยู่แหละแต่ว่า
เกิดนะที่ผมแหละ
ยอด
เขา
ยอดข้างบัญชีไม่มีแค่สามสิบบาท
อ่ามันแสดงว่า
โอนอีหลี
ก็เลยว่ามึงต้องโดนมันต้องมึงต้องโดนหักเลยอีหยังจักอย่างน่ะแหละ
แม่ ผู้บ่าวมันโอนอีหลีมันเอาสลิปให้เบิ่งเลยมัน
โดนโอนเห็นอยู่มันมีเงินอยู่ในสองร้อยอยู่แต่ว่าก็บ่รู้ว่าเขาถอนออกไป
มันกดบ่ได้ เห็น
อีหยังแต่ตอนใดจักไผถอนแล้วมันจักเขาหักค่าหยังแล้วมันเหลือสามสิบสามบาท
อ่า จ้า อ๋อ เขาสิหาค่าบัญชีค่าอิหยังหั่นล่ะ
เขาหาค่าบัญชี ไปเอาบัญชีมา
เขาเรียกว่าบ้านเขาหักค่าบัญชีค่าเอทีเอ็มมึงติมันละ
เนี่ย
บ่หนูจ่ายแล้ว
เองเนี่ย
มันก็น่าล่าตาตายแล้วมันมีเงิน
แต่เลือดเห็นมันบังคับข่อยพาไปทุกวันก็เลยว่าบ่ไปบ่ฉันมึงถ่ายยืมรถทีนึงก็เลยว่าจั่งซี้เดี๋ยวเขามา
อืม ก็เลยได้ตัวสารมันก็เลยให้มันร้อยหนึ่ง
มันก็นั่งเฝ้าบักติมสิมาจะละฮอดหกโมงมันว่าเอ้าว่าเจ้ากูมาจักมันจะกี่มาจังได๋แล้วเขาไถน้ำใส่แล้วโอ๊ย
โอ้มันเป็นนางเผา
ไปนี่ยี่บุญก็เลยว่าฉันไปมื้ออื่นนำกูนั่นน่ะมันก็เลย
เออ
เออมันเลยจะไป
เลยมา
แล้วก็เลยว่าให้กินข้าวเอานั่งกินข้าวกันก็จะกลับบ้าน
แล้วบักแฝดครูมันไปใส่บัดเนี่ย
โอ๊ย ลักแต่เงินมันมันมันมือน่ะมันมาขากันอยู่นี่เนาะพี่
เออ
ลักลักเงินยี่บิ๊ก บักบอมน่ะ
เลี้ยงไปเสร็จเลยตน มันใส่ง่ายอยู่
จ้ะ เห็นมันมาเหล็กแต่แล้วแสดงว่ามันเหล็กทำไมผม มันเหล็กไกลแท้ไอ้แบบทำมัน
มันมามีบอนไปเด้
เออมันมีบอกไปเลย
อยู่นี่มันก็ได้อยู่ได้กินได้หยัง อันนี้มันอยากไปน้ำก็เลย ให้มันขับรถให้
มานี่มันก็ได้กินเด้
กินอิ่มมันนี่มันได้กินอิ่มอยากหยังก็ได้กินอยู่นี่มื้อนั้นกินเด้
ว่าสิว่าบาปมันว่ากินฟรีมันก็บ่แม่นเด้พี่หาลังเทียมันปั่นมาพี่น้ำแข็งใสแน่มันก็จ่ายเงินหันมันมีมันจ่ายเงินตลอด มันหาออเดอร์ขึ้นมาพร้อมซุ้มมัน ซุ้มพญถมไม่แน่น ไม่ใช่หยังว่าไม่ใช่พัน
อืม
เขาก็ฝากมันมาซื้ออีก
อืม คุณไอติม
ว้ายบ่กินดอก
มากินตำบักหุ่งไอติมเอ้ย
ครับต้นอร่อยค่ะ
<laughs>
เอา ตัวนี้นะคะ
อืม
มีช็อกโกแลตชาเขียว
มันไม่มีเงิน
มันไม่มีเงิน
บ่ได้กินดอกแม่มันก็ขายอยู่นั่นน่ะ น้ำแข็งใสน่ะ
มีช็อกโกแลตด้วย มีสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็โอริโอ
ก่อนฟังมึงอีกกินมึงก็ไปเอาเงินมึงซื้อผู้เดียวนั่น
เอาอย่าไปกิน
อย่าไปกองของเมื่อเด้อลูก ของกินของขายอย่าไปทำมันสกปรก
ช็อกโกแลตเอาเลยครับ
ขันบ่ซื้อแล้วอีได้ไปฟัง ถ้าจะซื้อไปเอาตังค์ตัวเองมาซื้อตา
รสมะนาวไม่มีค่ะ มะนาวโดนโค่นต้นไปหมดแล้ว
เอาเหรียญจากของนะไม่ต้องใส่แบงค์นะ
มีตั้งแต่
ผู้ใดเอาแบงค์มาซื้อ
ชาเขียว
คันว่าอีฟังมันก็เอาของหนูค่ะว่าหอดย้ำบักเป่ามันก็เอาของหนู
แต่มะนาวมะนาวพรุ่งนี้ถึงจะมี
ได้ได้บ่มีมีแต่หลายใจเนาะผู้ใดหาเป็นก็ได้เด้อเงินผู้ใดหาบ่เป็นก็บ่ได้เด้อเนาะพ่อค่ะ
เหรียญนั่นล่ะนับเหรียญให้เรานั่นล่ะ
ครับผม
ตายได้แล้วแล้วล่ะเจ้าเอ๋ย นางกูจูเกเจล้อหิตตูกหีตูดหีตูกอยู่เนี่ย <laughs> นางโกโจก็เจเป็นฮิตตูกฮิตเตกันอยู่เนี่ย
เป็นเราได้เงินสิ
พี่นางก็จะให้ห้าสิบห้า หกสิบ
อะ
เงินดิจิตอล
โอ้บ่เชียร์หรอก
จักแหละเขาว่า
เขาว่าอยู่นี่ล่ะบ่ได้จักเทีย
ข่อยบ่เอาดอก
แม่น
ข่อยบ่เอาอหย่างน้ำเขาจักเสียเงินรัฐบาลก่อนเสียสลายคนอื่น
แสดงว่าเจ้าเป็นคนรวย
บ่รวยเจ้าบ่เอา
สมพรปากโลด ข่อยบ่ได้อีหลีข่อยบ่เคยได้หยังน้ำเขาจักเสีย
เอายาก
อยากเอาอยากเอาเทียน
ตั้งแต่เกิดมาข่อยบ่เคยเฮ็ดเอาเลย
อืม
ข่อยว่าข่อยเฮ็ดยากข่อยบ่เอาเลยข่อยเอาผู้ใดอยากได้เฮ็ดไปข่อยบ่เอาเลยอีหลี
หนูว่าสิพาเราไปเงินผู้เฒ่าอยู่อีกสามปี
สามปียังสองปีจ้ะ
กับรวมปีนี้ก็เป็นสามบ่ล่ะส่วนนี้ฮอดกรกฎา
ขึ้นผู้เฒ่าว่าเจ้าสิได้บ่ได้บ่สิตายก่อนเสียสลายคนอื่นดอก <laughs> เอาเพิ่น
ก็หน้าตาคือจังสี่สิบสองสี่สิบสามนี่ก็ไม่
เอาเหรียญห้า
ป้าทั่วกว่าสิหกสิบแล้วแหม่
กี่หอด ป้าโทษ
ฟางฟางตาละเขารอ
เจ้ามาสั่งว่าตาบ่ถึง
แสดงว่า พวกที่เรียกแล้วตัวนี้
เจ้ามาสั่งว่าตาบ่ถึงของแท้ กว่าสิหกสิบแล้ว
บอกโอ้ยจอดเลื่อนน้องสาวตัวนี้โอ้
เอาบักตำรวจนั่นดี ที่มาออก
ฮะ
ยไม่เข่า
โทรทัศน์อย่างเงี้ย
ผู้ใดเอิ้นข่อยน้องข่อยเกลียดเกลียดตัว
จักแล้วคือเจ้าหนาอ่อนเนาะ
อย่ามาเอิ้นข่อยน้องเด้อข่อยว่า
อายุ สามสิบห้า
อย่ามาเอิ้นข่อยน้องเด้อข่อยสิหกสิบแล้วเด้อข่อยว่าเอิ้นข่อยเอี้ยผุนตัวป้าผุนตัวยังแม่นว่าซั่นแม่นติเขาว่า
เขาว่า ว่ามัน เป็นผู้กำกับเลยนะ
เขาก็เล็กอย่างเดียว
กระเป๋าเงินก็หน่อยแท้ ใช้ได้หลายดือ
ไป ไปหมด ผู้ใดมาซื้อเอาบอกว่ามาแลกแม่มันก็บ่ให้แลกมันก็เอาไปเนี่ย
อืมจำหัวบ่ทันเลยว่าเพิ่น
แสดงว่าหิว อีหลี
อืม
บอกแล้วเอ็ดคลิป
เฮ็ดกินเอง
ไม่ดับ
ถ้าอยากของเฮ็ดเองกินได้หลาย อยู่น้ำ
สิบบาทก็ผ่านได้
ล้างแล้วเอาเบ้ยรถ คันใดก็ได้ลูกลูกดู
เอาได้แล้วครับ
เอารถเอามาใส่ คันนั้นออกมาเดี๋ยวกูจะไปตลาดกูเอาซาเล้งไปเด้ กูเสียวใส่ อันนี้ไปซ่อมก็เอาไปซ่อมใส่ไป เครื่องตัดหญ้าไปซ่อมก็เอาไปซ่อม โอ้ย โอ้ตาตาเพชรบาดเลย บ่เบิดเอาไปโกยเอาเด้อเนี่ยอืมหาเก้าเนี่ยเอาไปโกยเอา ขนมเส้น
แล้ว
เดี๋ยวไปเปิดของพ่อใหญ่หลายไหมลูก
ลูกหลัง
ทีละลายของเพิ่นเนี่ยมันสิหนีมือได้น่ะ
กับ กับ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  โอ้ย อย่างไรเขาจะมาขายรถไป
พี่ให้ลูกฝากเงินออมเนาะ
เอาไอ้มันแต่มันบ่ฝากนะ
ตากินบ่คือบ่ถามเด้ตากินบ่ล่ะ
บอบอแล้วเมื่อยแล้วนอนก่อนดีกว่า ถามแล้วอยู่ว่ากินน้ำแข็งบ่กินนั่นกินนี่บ่แล้วว่าบ่ ฟางฝากตังกับปูอยู่ใช่ไหม โอ้ยกูเห็นว่าซื้อสีตั้งแต่กูปีจะมาหัวคู่นี่แล้ว
โอเคครับ
ฝากฝากกันให้อ้อมเลย หวานน่ะ ออมน้องผู้หวานออมสี่สิบบาท
เจ้าว่ามันสิตกบ่ฝนน่ะ
โอ้ยบ้าฟ้าไปกับอยู่ดอก
ซื้อหุ้นสหกรณ์ซื้อ
ตกแม่นบ่
แงม
ข่อยสิไปตลาดแม่ไหนสิบ่ห้ามข่อยบ่
ห่วย
แม่ที่ฝากมันบ่ได้ฝาก
เอารถดังไป
บ่ใช่
แต่ว่าบอกอยู่บอกว่าให้ฝากแม่นี่จบ
ห่วยอย่าไป
ข่อยสิไปฟังพี่
มสองกูจะได้เงิน
ฮะ
ฟังมันทางหมดมืด
ฝากเลยเพราะว่าให้อีหลี
เออ แต่ว่ากับบ่แน่ได้ล่ะ
เจ้าว่าหมู่บ้านเป็นแบบนี้เด้บ่ตก
แต่ว่าเวลา
เจ้าเกิดพศเท่าไหร่
เดือดร้อนกูให้เบิกอยู่
พศสองพันห้าร้อยสิบ
จังพ่อจังแม่บอกว่าให้ไปเบิกออกมาเสียแล้วก็ให้เบิก
สิบ คือว่าหนาอ่อนมาก
ถือว่าหนาอ่อนมาก
อืม
เจ้าเกิดเท่าใดเจ้า
แต่มันว่าฝากไงว่ามันว่าไม่ฝากไม่ฝาก
ข่อยกับเป็นน้องเจ้าอยู่ปีสองปีนี่นะ
อืม
เจ้าข่อยก็
ฝากอายุปหนึ่งก่อนยังสิได้ฝาก
เขาก็ว่าข่อยหนาอ่อนข่อยบ่กินเหล้าบ่สูบยา
อืม อันคนมากินเหล้าบ่สูบยา สิอ่อนกว่าคนกินเหล้าคนสูบยา
มือละห้าบาทเนาะ
คนกินเหล้า กับกินนมคนที่กินนมจะ
มือละห้าบาทเดือนหนึ่งก็ร้อย
มีผิวพรรณที่สดใสมีผิวที่บ่เฒ่าบ่แก่เท่าคนกินเหล้า
ร้อยละวัน ร้อยร้อยละร้อย
คนกินเหล้าเกิดที่หลังที่เฒ่ากว่าคนกินนม
สิบสองเดือนพันสองปีหนึ่งเอาไปเบิก
ผู้ชาย ผู้หญิงก็คือกันล่ะผู้หญิงกับคันผู้ใดกินเหล้าเมายาก็
ได้หลายดิล่ะ
บ่ดูแลสุขภาพก็ไปคือกันล่ะ
สักสิบบาท
อันนี้
มือได้แน่นึง
ก็ดูแลสุขภาพละแข็งปก
อืม
มาค้ำมึงเหนือมันเต็ม
<laughs> แกงปุ๊เด้ ข่อยก็เฮ็ดเวียกโสตายคือกันล่ะ
เฮ็ดครับคือแบบเวียกการงานอยู่ที่ไหนซอยดอก
อืม แม่นเป็นให้เฮ็ดนาเฮ็ดเวียกโสตายคือกันล่ะ
บอกไอ้ฝนสอนว่าไอ้ฝนกะอีอาย
โอ้รุ่นเฮาเนาะ แต่สมัยตะกี้เนาะ บ่คือเด็กน้อยซุมื้อนี้ ตะกี้มันคือลำบากลำบนแต่บุ
ซุมื้อเคยเฮ็ดบ่ได้หรอก ซุมื้อเคยเฮ็ดบ่ได้
โอ้ย ตะกี้ตื่นตั้งแต่พุ่นที่หาพุ่นไปไถงวดไถกล้วยก็พอก็แม่
อืม ไถนา
เป็นเด็กน้อยซุมื้อนี้มันกระดูกคอหมอ ตาย
ซุมื้อเขาเขาฮู้แต่เขาฮู้แต่ในในหม้อในกล่องหั่นน่ะเขา
โอ้ยขนาดลูก ขนาดลูกอายุสามสิบกว่าก็ยังได้บังคับอยู่ให้แม่หนึ่งไงกินอยู่ลูกสาวลูกนี่ก็ได้โอ้
<laughs> อืม
นาย
เป็นเบิดหลายมันเป็นแต่ของเฮาเป็นเบิดบ้าน
เอาไปมากเขาเลยเขาเลยไอ้หุงเขาข้างล่างไปพัดวันเดียวนึง
<laughs>
ไม่ใช่อันที่มาขายหนังโรงเรียนเราเช่าขายอยู่
เราไปทางอื่น
เออเขาให้เราไปลงทางอื่นเหรอ ทางไปบ้านเราเป็น
อืม
มันก็อยู่นี่นะ ตะกี้ขายดีไผ่ท้องอ่ะเดี๋ยวนี้ บ่ว่าได้หยังหรอกเนี่ย
อิ่มแล้วบ้าน
ถ้าขายของเนี่ยมันไม่เห็นมันเหมือนมัน
ถ้าของเขามันก็เดียวกันนี้ก็ขาดทุนตรงเนี้ย
อิ่มแล้วทุกคนตาเป็นตาสอนมันสายบัว
ได้ของไม่ยก
ของขาย
เก็บอีกสองหลอกก็เบิด
ตอนไปขายที่แรก
ที่แรกเขานึกว่าพี่บอมลูกไม่มีทิ้งอ่ะที่ว่าผัวป๋าเหลือมาอยู่บ้านนึกว่าแล้วถึงมาขายของคือเก่าแบบนี้ บอกไปพัทยา
ไอ้เพื่อนไปขายนั่นอยู่โรงเรียนบ่เฟิร์น
จ้า
ไปขาย เป็นไฟบ่
ไป
ขายอยู่ค่ะเปิดเทอม
เปิดเทอมแล้ว